สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่บริษัท Your Lift สำนักงานใหญ่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังยืนอยู่กับตัวลิฟต์แบบทดลองนะคะ ขนาดไซส์เต็มตัวมาตรฐาน standard ค่ะ ตัวลิฟต์ของเราไซส์มาตรฐานจะอยู่ที่เมตรคูณเมตร30นะคะ ระยะความสูงของเขานะคะ จะอยู่ที่ 2 เมตร รวมกันตัวลิฟต์เนี่ยความสูงจริงๆ จะอยู่ที่2เมตร30นะคะ การเตรียมพื้นที่หน้างานของตัวลิฟต์ของเราอยู่ที่เมตร50คูณเมตร50ค่ะ แล้วก็ drop จากพื้นจริงลงไป 20 เซน กรณีคุณลูกค้าไม่อยากเจาะพื้น สามารถที่จะทำ ramp slope นะคะ ขึ้นได้ก็คือไม่ต้องเจาะพื้นก็ได้นะคะ เป็นกรณีพิเศษ ด้านหลังมีเสาประคองลิฟต์2ต้นนะคะ เสา 2 ต้นนี้ค่ะจะช่วยประคองตัวลิฟต์ขึ้นไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราจะมีโซ่ข้างละ 600 กิโลนะคะ support คุณลูกค้าด้วย แกนตรงกลางเป็นกระบอก stroke ไฮดรอลิกค่ะ ของทางบริษัทเราซีลแบบพิเศษนะคะ ทั้งหมด 3 ซีลนะคะ มีกระบวนการแบบพิเศษนะคะ ตัวโครงค่ะของเรานะคะ ไม่เหมือนบริษัทอื่นคือเราขึ้นโครงลิฟต์นะคะ ผ่านการอบสีอย่างดีหนึ่งแล้วตัวลิฟต์ของเราขึ้นที่โรงงาน ซึ่งเราเป็นผู้ผลิตเองนะคะ ตัวลิฟต์มีการล้างไนโตรเจนฆ่าสนิมอย่างดี ใช้สีตัวเดียวกับรถยนต์เป็น powder coating นะคะ มีเลือกทั้งหมด 6 สี คุณลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ